เหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตาราม ประสบการณ์จริง บันดาลโชค บันดาลทรัพย์ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นประสบการณ์จริงของพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณ และพี่เขาก็เป็นเพื่อนกับผมใน Facebook ด้วยนะและเหตุการณ์เนี้ยมันต่อเนื่องมาจากในไลฟ์สดของผมนี่เองนะใน Facebook นะครับนะพี่ท่านนี้ชื่อว่าพี่นิพนธ์นะก็ขอขอบคุณเรื่องราวและประสบการณ์ดีๆนะของพี่นิพนธ์ด้วยนะพี่นิพนธ์นะก็ได้ส่งเรื่องราวนี้มาหลังจากที่ตัวเองได้ประสบพบเจอเรื่องนี้นะด้วยความดีใจเป็นอย่างมากนะก็เลยส่งเรื่องราวนี้มานะครับนะให้กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเราได้เผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัตถุมงคลที่พี่เขาได้ประสบพบเจอในรุ่นนี้ก็คือเหรียญจำปีหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโลรุ่นนี้ที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอไปเหรียญรุ่นนี้จะมีสองแบบนะแบบที่หนึ่งก็คือหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโลและแบบที่สองก็คือเป็นหลังนะหนุมานเชิญธงแต่รุ่นนี้ที่เกิดประสบการณ์เป็นหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโลออกในนามวัดการประเรียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามและที่สำคัญรุ่นนี้เป็นเหรียญจำปีหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโลรุ่นแรกนะในประเทศไทยที่เพิ่งเคยจัดสร้างขึ้นมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าสนใจเป็นอย่างมากวาระพิธีดีและที่สำคัญจำนวนการจัดสร้างน้อยมากขนาดเนื้อทองแดงนะยังสร้างเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วกัน พี่นิพนธ์เนี่ยนะเขาก็มาดูไลฟ์สดของผมนี่แหละนะในการจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางนะผมก็จะเปิดไลฟ์สดทุกวันเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับนะที่ Facebook ภูผาเพชรทองก็เข้าไปชมกันได้นะพี่นิพนธ์เขาเข้าไปชมนะไปดูนะแล้วก็ไปเห็นเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณแหมและถูกใจเป็นอย่างมากนะในเมื่อในเมื่อความถูกใจมันมาแล้วนะครับนะพี่เขาก็เลยจัดเลยนะหนึ่งองค์นะครับนะแล้ววันนั้นนะผมจำเหตุการณ์ได้ดีเลยในไลฟ์สดเนี่ยจะมีอยู่สององค์เหรียญจำปีรุ่นเนี้ยนะครับนะมีองค์ที่หนึ่งคือ number หกศูนย์ศูนย์และองค์ที่สองคือ number หนึ่งแปดนะพี่เขาบอกว่าเลือกเลยนะพี่ภูเลือกให้เลยนะผมก็เลยบอกอ่ะนั้นเอาเลขหนึ่งแปดแล้วกันรวมกันได้เก้านะเลขดีนะพี่เลขมงคลนะอย่าลืมนะได้ไปแล้วอย่าลืมซื้อหวยติดเอาไว้เผื่อมีโชคนะเผื่อหลวงปู่นะแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะท่านบันดาลโชคให้นะครับนะก็ลองซื้อติดไว้แล้วกันนะแล้วพี่แล้วผมก็ได้ส่งวัตถุมงคลให้พี่เขานะแล้ววันเวลาก็ผ่านไปจนผมก็ลืมแล้วนะว่าพี่เป็นคนบูชา number นี้ไปนะแล้วพี่เขาก็ทักกลับมาว่าพี่โชคดีมากเลยนะเป็นไปตามที่พี่บอกเป๊ะเลยนะว่าผมจะมีโชคนะเผื่อนะหลวงปู่นะหรือว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยท่านจะให้โชคนะผมก็เลยลองเสี่ยงโชคไว้นิดนึงนะครับนะผลปรากฏว่าผมถูกหวยนะครับนะแต่ตั้งแต่ได้มาเนี่ยก็คือเลี่ยมขึ้นคอเลยนะบูชาติดตัวมาตลอดนะแล้วก็ลองซื้อเสี่ยงโชคดูนะเชื่อมากเลยและศรัทธามากเลยว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะบันดาลโชคบันดาลทรัพย์นะกับองค์ปู่เวสและหรือว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะท่านก็ช่วยเสริมนะบันดาลโชคบันดาลทรัพย์ให้แก่ผู้บูชาท่านด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ เรื่องราวดีๆแล้วกันนะสำหรับเหรียญจำปีนะครับนะท้าวเวสสุวรรณหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโลณปัจจุบันนี้เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะที่มีคนพูดถึงถามหากันเยอะเพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยกระแสท้าวเวสสุวรรณค่อนข้างแรงมากนะคนที่เป็นศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลก็เลยอยากได้นะอยู่ในเหรียญเดียวกันไปเลยก็คือหนึ่งก็คือจะมีรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะแล้วก็สองก็คือมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะที่หลายๆคนกำลังเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะตอนนี้นะครับนะเขาก็เลยให้ความสนใจรุ่นนี้เป็นอย่างมากถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นแล้วกันนะที่ทำพิมพ์ทรงมาสวยงามและพุทธคุณดีนะมีประสบการณ์เกิดขึ้นให้เราได้เห็นแล้วบันดาลโชคบันดาลทรัพย์ด้วยบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามและองค์ท้าวเวสสุวรรณโน คลิปวิดีโอต่อไปเราจะนำเรื่องราวประสบการณ์ของใครมาเล่าให้ฟังนะก็รอติดตามได้ส่วนใครมีประสบการณ์อยากจะฝากเรื่องราวมาที่ช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะสามารถฝากมาได้เลยนะที่ Facebook ส่วนตัวของผมเลยชื่อว่าภูผาเพชรทองกดเพิ่มเพื่อนกดติดตามนะทักข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ